ไอ้พื้นที่หมดสัญญาสัมปทานการเช่าที่ดินนะครับที่เป็นหมื่นไร่แสนไร่ที่จังหวัดกระบี่สุราษฎร์ตรังนะครับ ทางภาคใต้เนี่ย ไม่ต้องเอาคืนกันเลยครับ ปล่อยให้ผู้รับสัมปทานเนี่ยอยู่ต่อ มีการส่งสวยมีการวิ่งเต้นต่ออายุสัญญาสัมปทานความกล้าหาญของรัฐบาลอยู่ไหนครับ ทรัพย์สินเนี่ยที่ดินเป็นของสาธารณประโยชน์ หมดสัญญาสัมปทานก็ไปเอาคืนมาสิครับนี่แหละครับความกล้าหาญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล้มเหลวสิ้นดีครับ
ท่านประเสริฐพงษ์ตามด้วยท่านอนุรักษ์บุญสนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์สนวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลขออภิปรายรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศ เดือนเมษาถึงมิถุนา 2565 ตามรูปเล่มที่นำเสนอต่อสภาครับท่านประธานครับ บิ๊กร็อก หน้า 35 ครับส่งเสริมความรู้ระบอบประชาธิปไตยต่างๆเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ย เอาคนไปเป็นวิทยากร ผิดๆด้วยนะครับท่านประธานอย่างนายประสิทธิ์เจียวกกนี่ใส่เสื้อเหลืองปกผูกผ้าพันคอสีฟ้านะครับไปเป็นวิทยากร แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงครับ ติดคุกติดตาราง ช่วยกรองด้วยนะครับช่วยกรองคนเวลาไปทำงานทำหน้าที่นะครับต่างๆของหน่วยงานของรัฐ ฝากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วยนะครับ ถัดมาครับท่านประธาน กิจกรรมบิ๊กร็อก ปรับปรุงบุคลากรหน้า 60 ครับ พี่น้องประชาชนต้องรู้นะครับ วันนี้มีการเตรียมร่างขยายอายุเกษียณราชการสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐออกไปอีกสำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญ น่ากลัวมากนะครับ กลายเป็นว่าคนรุ่นใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆจะได้เข้ามาเติบโตในชีวิตราชการเติบโตขึ้นไปซึ่งจะทำได้ดีกว่าอธิบดีกรมกรมหนึ่งซึ่งเป็นข่าวโด่งดังโดนจับกันคาห้องทำงานมาแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ต้องทบทวนครับ อายุ 60 เกษียณนะครับ ไปวางตัววางอายุให้เขาอยู่ต่อเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นวิธีคิดที่ล้าหลังครับสวนกับกระแสของโลกด้วยซ้ำครับท่านประธานครับ ถัดมาครับ กิจกรรมบิ๊กล็อก ขจัดอุปสรรคการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐซึ่งเกี่ยวข้องกับกรมบัญชีกลางครับ ผมอภิปรายไปหลายครั้งหลายหนในสภาแห่งนี้เวลาทำ e-bidding อะไรต่างๆเนี่ยผู้รับเหมาผู้ประมูลเนี่ยเขาปกปิดเป็นความลับอยู่ๆรับโทรศัพท์บริษัทคู่แข่งโทรมาได้ยังไงครับถ้าไม่รั่วไปจากกรมบัญชีกลางท่านแก้หรือยัง ฝากด้วยนะครับกรมบัญชีกลางต้องอับอายนะครับเรื่องแบบนี้อธิบดี ข้าราชการภายในรั่วไหลตรงไหนต้องแก้ครับนี่แผนปฏิรูปแต่ทำไมเรายังเจอประเด็นแบบนี้อยู่ในการบริหารราชการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านประธานครับ ถัดมานะครับหน่วยงานกิจกรรมบิ๊กล็อก ต่างๆเรื่องของความยุติธรรมครับ วันนี้เปิด TikTok ก็เจอครับ บรรดาพี่น้องประชาชนถูกตำรวจตั้งด่านไม่รู้ด่านลอยด่านจริงมีอนุญาตถูกต้องไหม โอ้โหมีคนดูเป็นแสนเป็นล้านคนครับ และที่สำคัญครับบางด่านเวลาตำรวจโดนพี่น้องประชาชนตรวจสอบปิดด่านหนีทันทีครับเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องทบทวนผู้บริหารต้องช่วยกันดูนะครับ กรมราชทัณฑ์ครับเป็นไงครับที่ผ่านมาโอ้โห นายประสิทธิ์เจียวกลกเปลี่ยนชุดหนี เราต้องมาอภิปรายกันในสภาถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ถามก็ไม่ตรงคำตอบอีกด้วย เรื่องแบบนี้ต้องมีการทบทวนครับเรื่องของการปรับระบบการบริหารราชการ อีกอันหนึ่งครับความยุติธรรมที่เยาวชนไม่ถูกปล่อยชั่วคราวซึ่งเป็นสิทธิ์ ของเขานะครับทั้งที่ยังไม่ถูกพิพากษาด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าอดีตนะครับที่ผ่านมาผมไปเจอผู้พิพากษาคนหนึ่งครับคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าเดี๋ยวปล่อยไปก็ออกไปกระทำความผิดอีกผมก็ถามว่าแล้วศาลตัดสินแล้วหรือยัง ในเมื่อมันยังไม่ตัดสินแปลว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ควรได้รับสิทธิการประกันตัวครับนี่เลยครับการปฏิรูประบบราชการปฏิรูปความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนครับ ถัดมาท่านประธานครับ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ล้มเหลวสิ้นเชิงครับ ท่านไม่มีแม้กระทั่งตัวผลงานที่เอามาโชว์บอกว่าไอ้พื้นที่หมดสัญญาสัมปทานการเช่าที่ดินนะครับที่เป็นหมื่นไร่แสนไร่ที่จังหวัดกระบี่สุราษฎร์ตรังนะครับ ทางภาคใต้เนี่ย ไม่ต้องเอาคืนกันเลยครับ ปล่อยให้ผู้รับสัมปทานเนี่ยอยู่ต่อ ปล่อยให้ชาวบ้านบางกลุ่มเข้าไปยึด มีการส่งสวยมีการวิ่งเต้นต่ออายุสัญญาสัมปทานความกล้าหาญของรัฐบาลอยู่ไหนครับ ทรัพย์สินเนี่ยที่ดินเป็นของสาธารณประโยชน์ หมดสัญญาสัมปทานก็ไปเอาคืนมาสิครับนี่แหละครับความกล้าหาญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล้มเหลวสิ้นดีครับ นี่คือตัวชี้วัดที่วันนี้ประจานตัวเองแท้ๆเอาเอกสารนี้มาโชว์ในสภาท่านประธานครับ อีกหลายเรื่องที่รัฐบาลนี้ปฏิรูปนะครับความคืบหน้าปฏิรูปประเทศล้มเหลว ปฏิรูปแปลว่าทำให้ดีขึ้นครับ แต่ปรากฏว่าหลายคนไปตีความ ว่าปฏิรูปหาว่าไปล้มล้างบ้างละของแบบนี้นะครับช่วยศึกษาช่วยอ่านทำความเข้าใจด้วยแล้วก็อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับปฏิรูปคือทำให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลตั้งใจแต่ปฏิรูป นะครับ ประเทศของเราจริงๆ จะต้องเปลี่ยนรัฐบาลครับรอบหน้าขอบคุณครับท่านประธาน
สำหรับท่านประเสริฐพงศ์นะครับเรื่องของตัวการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการของภาครัฐนะครับเรื่องขยายอายุเกษียณหรือว่าอะไรพวกนี้นะก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เรื่องของการขยายอายุเกษียณเนี่ยยังอยู่ในขั้นการศึกษานะครับ ซึ่งรูปแบบเนี่ยแน่นอนครับมันในส่วนที่เป็นเรื่องของตัว บุคคลที่อยู่ในระดับตอนนี้ก็มีหลายแนวคิดนะครับต้องเรียนตามตรงว่า อาจจะเป็นแนวคิดที่ว่าคนที่อยู่ในระดับหัวหน้าส่วนราชการถ้า60ไปแล้วอาจจะขยับออกนะครับเพื่อให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ต่อนะครับหรือว่าอาจจะมีการจ้างต่อเลยอันนี้ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับต้องเรียนท่านเพื่อทราบด้วยนะครับ